ติมเขเขาสียใจมึงกอดทำไมคุณคุณติมเขาเสียใจผมผมผมแค่ปอบปอบปอบใจคุณติ๋มซื้อ,อ,ค,อค่ะ

พี่เอาลี่เอาเลอวเลยเอาเลพี่เอาเล้วคุณติ๋มจาด้านหลังมีหวานขอโทษาเต้นกันมามึงใครอะสวัสดีครับคุณคุ้ไมึงเป็นใครผมมึงทาอะไรรุมร่ามกับติ๋มวะเฮ้ยไม่มีอะไรนะเาเป็นเพื่อนติ๋มครับใครติมคนนี้ใครอะ เป็นอ้อเป็นเพื่อนนะเพื่อนแล้วมึงกอดทำไมเมื่อกี้มึงกอดทำไมอ๋อคุณคุณติ๋มเขาเสียใจมึงกอดทำไมคุณคุณติ๋มเขาเสียใจผมผมผมแค่ปอบปอบปอบใจคุณติ๋มซื่อๆค่ะตัวเองโสดจูกินติมด้วูรู้ไหมกูใครมึงมายุ่งกับไฟล์มึงรู้ไหมกูใครบอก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 ค่ะเห็นคุณติ๋มบอกว่าบอกว่าโสดอยู่ไม่เคยพูดยังไงไม่ได้คำเดียวค่ะ คุณติมาังนคุณติมบอกเดมเป็นโต๊ดแต่มึงร้องไห้เฮ้ยไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนี่ใครติมมาเจอกันเลยไม่รู้เหกันอยู่ๆเขาก็ขึ้นรถติมมาค่ะคุณแฟนค่ะเอาเข้าเจอกันยุตินตะขบม่อเนั่นไม่เคยไม่มีต้นอะไทั้นัเดอคุณติมก็แลกข้าวซอยเดอไงอยากโดนกูขบไหม มึงรู้จักมั้มึงรู้จักมั้ยมึงาเจอกูครบัทีไหมึงอยากเจอครบทีมมึงอยากเจอกูครบส่ทมป้ยส่อย่าใส่กำลังครับอย่าใส่กำลังครวันพอมียังเบาเบากันเลยวันเสมอด้วยเชี่ยวันกูเสมอด้วยวันกูเสมอด้วยเนี่ย cần ao đứa ao đứa Ừ ơi chưa cứu ta ông bên đỡ con này ra chụp đỡ đang e đồn đi 啊！去。<laughs> <laughs>